สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้อยู่ผมพราน เติ้ลนะครับ คลิปแรกที่หายไปนานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกว่างให้ดูนะครับ ว่ากว่างผมมีตัวไหนมั่งครับ มีกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มารีวิวกว่าง เอาไว้เล่นได้ตัวนี้ เอาไว้ชนได้ ก็ก็ใช้ไซส์ที่ชนเลย ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวปั่นให้ดูถือกล้องมือเดียวนะ ถ้าใครอยากให้สอนทำไม้หันก็เม้นมาได้ผมทำไม่สวยทำเล่นเฉยๆพอปั่นได้ นี่กว้างอยู่กว้างอยู่โอเค เดี๋ยวปีหน้าถ้าเพาะได้ก็น่าจะได้ขายครับ ขายไปเล่นมั่ง โอเคนี่เดี๋ยวเก็บก่อน มาดูตัวที่ผมได้เมื่อวานก่อน นี่ก็เป็นพวกที่ผมได้เมื่อวานนี้ครับ เอาใบไม้ออกก่อนไม่ต้องใช้
这一次
ใบไม้ทำให้มันคุ้นเฉยๆนี่ครับ
我真的睡着了。
อืม ตัวนี้เขาล่างมันงอนะครับ แต่ผมอยากได้คามกว้างๆตัวนี้คามกว้างกว่า เดี๋ยวมาดูอีกตัวนึง เก็บก่อนขอเก็บก่อน นี่ครับอีกตัวหนึ่งที่ผมได้มาเมื่อวานนี้นี่ โอ้ อันนี้กว้างใช้ได้ครับ แต่เขาบนสั้นนะครับ นี่ กว้างเลย พอได้ชนเลย ตัวก็พอได้ครับใหญ่ๆแต่เขาบนแต่เขามันสั้นไปหน่อยแต่กว้าง ตัวก็ไซส์ได้ไซส์ชนเลยนะ โอเคนี่ก็เป็นกว่างของที่บ้านผมนะครับ มีแค่สี่ตัว พ่อพันธุ์ ก็พอได้ครับนี่ ทำพ่อพันธุ์ ใหญ่ใหญ่นะครับ รูปร่างมันสวยผมก็เลยมาทำพ่อพันธุ์เลย ตัวนี้ยังไม่เคยชนนะครับ แต่ก็ว่าน่าจะชนดีอยู่ โอเค นี่ก็เป็นตัวเมียที่ผมผสมไปแล้วเมื่อกี้ สำหรับใครที่บอกให้ผมสอนทำอาหารกว่างครับ ผมยังไม่ได้ทำให้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีพวกขี้เลื่อยนะครับ ยังไม่มีขี้เลื่อยมาทำนะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ตัดไม้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆแล้วกัน ก็จะมีส่วนผสมก็จะเป็นขี้วัวหมักไว้แล้ว เดือนหรือสองเดือนครับ ขี้วัวหมักไว้แล้ว แล้วก็ขี้เลื่อยหมักไว้หนึ่งเดือน ขี้เลื่อยก็จะแนะนำให้เป็นขี้เลื่อยมือนะครับ ขี้เลื่อยที่เขาเลื่อยมือกันนะไม่แนะนำให้เป็นขี้เลื่อยโซ่นะครับ ขี้เลื่อยไฟฟ้าไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันย่อยสลายยากนะครับ แต่ก็ใช้ได้ แต่ก็ต้องนานหน่อย จากสองเดือนก็กลายเป็นสามเดือนหน่อย โอเค แล้วก็จะมีใบไม้ ใบสำฉาก็ได้ ใบมะขามก็ได้ ใบมะขามนี่ก็ดีนะครับ ใบเล็กนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ด้วงเรามีสารอาหารเยอะๆก็แป้ง แป้งสาลี แป้งทำขนมอะ แป้งข้าวเจ้าอะไรเงี้ย ใส่ไปเลยถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งนี่ผมผสมกระบะปูนใหญ่ ใส่กระสอบกรอกใส่กระสอบไว้เลย ไว้ใช้นะครับ หมักไว้สามเดือนหรือสองเดือนก็ได้ครับ ถ้าเราพร้อม และแต่คนครับสูตรนี้ ผมก็จะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไป ให้ด้วงกัดกินมั่งนะครับ ไม่ได้เป็นป่นอย่างเดียว อันนี้ไม้ตก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ผ่านมาดูก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ